เนาะในส่วนของชุมชนและก็ในส่วนของหน่วยงานนั่นเองนะวันนี้เดี๋ยวเรามารอลุ้น
ลอยกระทงย้อนยุคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอ
นอกจากนี้ ในสมัยแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชชาติพันธุ์ ตลอดจนวัฒนธรรมประเพณี จากอดีตจนถึง
ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกๆท่าน พี่น้องประชาชนท่านผู้มีเกียรติ
ความเจริญรุ่งเรือง ทางด้านศิลปะวัฒนธรรม
ครับท่านจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี หนึ่ง
ยังมี
โชว์ชัยค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งรางวัล หกพัน บาทพร้อมด้วยเกียรติยศ
สสอาจจะได้เห็นคลิปแน่นอน เต้นไม่หยุดตั้งแต่ในเมืองยันสระแก้ว
ฟ้อนรำมาอย่างจัดหนักและจัดเต็มและอย่างยิ่งใหญ่ให้ทุกท่านนั้นได้รับ
twenty and twenty-four.
ค่ะและณจุดจุดนี้ที่ทุกท่านได้ยืนอยู่ค่ะเป็นการจัดแสดงนิทรรศ
On Station School of Lopburi Municipality.
ค่ะและพวกเราได้รับการ
เสียงหัวเราะของผู้ชมและลิงน้อยใหญ่ที่สนุกสนานไปกับอาหาร
ในช่วงเย็นยังมีร้านหมูกระทะที่ผู้คนมักจะมารวมตัว สำหรับของกินเล่นที่เป็นที่นิยมก็มี หมี่กรอบ
ตาดีได้ตาร้ายเสีย วันนี้ดรพิทักษ์พร้อมทีมงานเลยนะครับชุดใหญ่เลยโอ้โหนัวเนียครับบนเวที ตอนนี้บนเวทีนัวเนียแล้วคอยมือยกต่อต่อไปจะเป็นแบบนี้ไหม ทั้งคู่ทีมงานมีคุณภาพเกมได้ไหม มีโต้ นะครับขวางขวาง
ผ่านมานะคะ
ครับผม
เยี่ยมชม การแสดงต่างๆแต่ละจุดนี่มีเยอะแยะมากมายเลยที่บ้านก็จะมีลิเกด้วย
อ่ะ
มีมวยไทยด้วยนะ
โอ้โห
ทำคนรำพันฉันยังคงจำรักเราก่อน
ครับพี่เดี๋ยว
เรียกได้ว่างานลอยกระทงหรืองานวัดประจำปีที่ไหนนะคะก็ต้องมีการแสดงลิเก